แล้วถ้าเกิดถูกฟ้องกลับอย่าอย่าว่านะทนายอนันต์ชัย กรณีของศาลรัฐธรรมนูญ ผมก็ดำเนินการมาแล้วนะครับ ถ้าคุณจะมาเล่นแง่ตรงนี้ ผมก็มีเหตุผลผมในฐานะที่ผมต้องการปกป้องพระพุทธศาสนา เล่นสูงก็คือเอาพระสังฆราชมาเล่นละ เอา มหาเถรสมาคม มาเป็นเกราะป้องกันคือดึงมหาเถรสมาคมเนี่ย มาเป็นคู่กรณีครับ สำหรับทนายอนันตชัย ก็เรียกง่ายๆว่าโหนนั่นแหละ โหนมหาเถรสมาคม แล้วก็ไปโหนสมเด็จพระสังฆราช แล้วก็พูด ให้ผู้สื่อข่าว ฟังว่าประชาชนทนได้ยังไงนี่คือการหมิ่น นี่คือการเหยียดหยามนี่คือการไม่ให้เกียรติมหาเถรสมาคมหรือไม่ให้เกียรติพระสังฆราช ซึ่งมีความเปราะบาง คือผมก็ไม่คิดว่าทนายอนันตชัยจะเล่นมุกนี้ ซึ่งไม่ควรเอา ท่านไม่ควรเอาพระองค์ท่านเนี่ยสมเด็จพระสังฆราชมาเกี่ยวข้อง เราจำเป็นต้องสะท้อนไปยังมหาเถรสมาคมว่าอยากให้มหาเถรสมาคมจัดการ ได้ออกมาพูดซะซึ่งผมก็พูดครับเรื่องนี้ไม่ใช่แต่เฉพาะอาจารย์เบียร์ผมก็พูด เพราะเราอยากให้จัดการเป็นระบบสักทีเพราะเราเห็นถึงความเสื่อมถอยเราเห็นถึงปฏิกิริยาของ พุทธศาสนิกชนที่เริ่มถอยห่างออกจากวัด เราออกมาบอกและชี้ไปยังมหาเถรสมาคมว่าอยากให้ท่านจัดการ ลงมาจัดการเพราะชาวบ้านตาดำๆเขารออยู่เขาก็เป็นห่วงศาสนาพุทธเช่นเดียวกัน ไม่ใช่มหาเถรสมาคมเป็นผู้ปกครองนะ ประชาชนก็ต้องมีส่วนร่วมในฐานะพุทธบริษัทสี่ที่มีหน้าที่ในการปกป้องพระพุทธศาสนาเช่นเดียวกัน เราก็มีสิทธิ์ที่จะไปร้องเรียนและไปกล่าวถึงมหาเถรสมาคมว่ามหาเถรสมาคมควรที่จะขยับควรที่จะออกมาชี้แจงได้แล้วผมก็พูด ทำไมจะพูดไม่ได้ครับในการขอร้องให้มหาเถรสมาคมต้องมาดำเนินการต้องหากรอบมาละ พวกผมเสนอไม่ใช่ไม่มีทางออกผมนี่แหละครับเป็นคนเสนอ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องตั้งขึ้นมาสิ ตั้งหลักอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่ง พระที่จะบวชใหม่จะต้องทำยังไงจะต้องศึกษาจะต้องเข้ามาบวชก่อนหนึ่งเอ่อจะต้องเข้ามาอยู่วัดก่อนหนึ่งปีมาห่มผ้าขาวก่อนหนึ่งปี นุ่งขาวห่มขาวเสร็จแล้วต้องศึกษาพระธรรมอันนี้คือแนวทางที่เราเสนอมันไม่ดีตรงไหนผมถามนะทนายอนันต์ชัยสิ ก็ที่เราบอกเราพูดกันอยู่ทุกวันเนี่ยเราพูดเพื่ออะไรครับเพื่อปกป้องพระพุทธศาสนาไม่ใช่เหรอครับ เราไม่ต้องการให้ญาติโยมให้ฆราวาสไปถูกมอมเมา เพราะการมอมเมานั้นเนี่ยที่คุณบอกว่าพระปริตพระปริตเนี่ยวันนี้อ้างพระปริตกันเหลือเกินเนี่ย พระปริตก็คือการทำน้ำมนต์ คือการท่องคาถา เอาคำว่าคาถาคืออะไรอะ คาถาคือการท่องจำ แล้วคุณจะมาบอกว่าคาถาคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพระปริต คุณบอกว่าในสมัยพระพุทธกาลก็มีการสวดพระปริต อ่ะสวดพระปริตจริงครับ มีการสวด แต่มันอะไรพิสูจน์ล่ะครับ บอกว่าสวดพระปริตรเพื่อรักษาโรค แม้กระทั่งพระพุทธเจ้าก็สวดพระปริตร ตอนที่พระสาวกป่วย ก็สวดพระปริตร สวดคุณต้องเข้าใจว่าสวดให้กำลังใจให้มีความเข้มแข็งแต่ไม่ใช่ฤทธิ์ไง ไม่ใช่ดลบันดาลอะไรได้ อ่ะแล้วถ้าอย่างนั้นนะผมยกตัวอย่างนี้พระหาหมีช่วยตอบหน่อย ตอนที่พระพุทธองค์เนี่ย ทรงอาพาธ ในกรณีที่ฉันเนื้อ หรือฉันเห็ดพิษบางชนิดที่หมูกินเข้าไปเนี่ย แล้วอาพาธ ทรงประชวร และจนเป็นที่มาของการเสด็จดับขันธปรินิพพาน ผมถามหน่อยทำไมพระปริตรช่วยไม่ได้ ทำไมพระปริตรช่วยพระองค์ไม่ได้ผมถามหน่อยเจ้าบรรลุซึ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยด้วยสติปัญญาของพระองค์เอง ด้วยความคิดของพระองค์เอง ด้วยจิตใจที่พระองค์บริสุทธิ์ไง นั่นที่พระองค์เสด็จสับดับขันธปรินิพพานทำไมอ่ะพระพุทธเจ้าก็สอนว่า ร่างกายไม่เที่ยงทุกอย่างสังขารไม่เที่ยงมีเกิดมีแก่มีตาย มีเจ็บป่วย กลับไปเล่นแร่แปรธาตุกลับไปหาช่องทางที่จะเอาผิด ทั้งทั้งที่ประชาชน และ คนในศาสนาพุทธของเรา มีการตื่นธรรมมีการเข้าใจหลักธรรมเยอะแยะมากมายไม่ว่าคนแก่ไม่ว่าวัยรุ่นไม่ว่าอะไรต่างตื่นรู้กับสิ่งที่ มีความเป็นจริงในคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ นั่นก็คือหลักการปฏิบัติ หลักการใช้ชีวิต เอา เอาสิ่งที่พระพุทธองค์เนี่ย ทรงคิดค้นทรงมองเห็นมาใช้ให้เกิดประโยชน์กับฆราวาสและพุทธศาสนิกชน เป็นเรื่องที่ผม ผมภาคภูมิใจที่มีคนอย่างนี้เกิดขึ้น ที่มีคนอย่างอาจารย์เบียร์เกิดขึ้นและกล้าที่จะพูดกล้าที่จะนำเสนอ โอเคล่ะครับบางอย่างมีผิดบ้างอะไรบ้างแต่มันไม่ใช่สิ่งที่เยอะมันไม่ใช่สิ่งที่ เป็นเป็นอันตรายต่อศาสนาพุทธเลย มันเป็นแค่ข้อความผิด มันเป็นแค่บางส่วนที่ผิดซึ่งมันผิดได้ใครก็ผิดได้ผมก็ยังผิดเลย บางทีผมพูดก็ยังผิดเลย แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะ บอกทุกคนนะครับ แล้วก็อยากจะคุยกับทุกคนเนี่ยก็คือเรื่องของ การที่เล่นสูงกับเรื่องนี้ ไม่ควรที่จะดึงมาแบบนี้โดยเฉพาะการอ้างสมเด็จพระสังฆราช ก็จะทำให้ท่านมัวหมอง แต่การที่อาจารย์เบียร์พูดถึงเนี่ยโดยเจตนาเดียวกันกับผมเหมือนกันผมก็คิดเหมือนกันเช่นนั้นว่าที่ผมพูดไปเนี่ย พูดไปหวังว่าจะสะท้อนไปยังมหาเถรสมาคมเพราะวันนี้มันมีพระอารัชชีเต็มไปหมด แล้วเรามองเห็นความจริงก็คือ คนไปหลงงมงายกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไปหลงงมงายกับการ กับ กับสิ่งที่มันจับต้องไม่ได้ซึ่งไม่ใช่พระธรรมคำสั่งสอน เราแยกออกครับว่าอันไหนคือคำสั่งสอนที่แท้จริงกับไม่แท้จริง เรารู้และเราพิจารณาในฐานะมนุษย์ ศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่ เน้นไปทางด้านจิตวิญญาณเน้นไปที่ความรู้สึกและการปฏิบัติได้และการหลุดพ้นหรือการเข้าถึง ของเราเป็นอย่างนั้นครับ จริงๆคำสอนของพระองค์คือเป็นปรัชญาด้วยซ้ำไปในการใช้ชีวิต แต่วันนี้มาเล่นแง่เอาตรงนี้มาเล่นเล่นอย่างอื่นไม่ได้ อาจารย์เบียร์สอนถามว่าผิดตรงไหนก็บอกไม่ได้ แต่ก็เอาเพราะในฐานะที่เป็นนักกฎหมาย เป็นคนที่ใช้เล่ห์เพทุบายทางกฎหมายเพื่อเอาชนะค้าคานก็ใช้วิธีนี้ครับก็คือดึงสมเด็จพระสังฆราช มาซะ เพื่อมาโหนสถาเพื่อมาโหนสมเด็จพระสังฆราช ผมมองว่าอย่างนี้ไม่แมน คือทนายอนันตชัยนะคืออย่างเนี้ยคุณโคตรไม่แมนเลย ทั้งสองคนด้วย ทั้งมหาหมีที่ออกมาพูดและพยายามยุยงปลุกปั่นว่านี่คือการ เอ่อนี่คือการไม่ให้เกียรตินี่คือการทำร้ายสถาเอ่อทำร้ายสถาบันสงฆ์อะไรต่างๆนานาไม่ให้เกียรติ เราต้องตั้งคำถามได้สำหรับพระ เราต้องตั้งคำถามได้สำหรับทุกอย่างเพราะเราอยู่ในฐานะพุทธศาสนิกชนนะ ต่อให้มันมีกฎหมายไหนก็แล้วแต่มันหักล้างได้ในฐานะที่เป็นพุทธบริษัทสี่ ประชาชนชาวพุทธถือว่าเป็นพุทธบริษัทสี่เหมือนเช่นเดียวกันที่มีหน้าที่ที่จะต้องปกป้องและช่วยกันเผยแพร่ศาสนา คุณฟ้องได้คุณฟ้องไปเลยครับที่กองปราบคุณฟ้องไปเลยทนายอนันตชัย แต่กฎหมายก็คือกฎหมายสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกสิทธิเสรีภาพในการปกป้องพระศาสนา แล้วมาวัดกันว่าอันไหนคือความจริงอันไหนคือความเท็จ ในสิ่งที่พวกคุณทำน่ะคุณจะใช้เทคนิคทางกฎหมายเรื่องของคุณเดี๋ยวผมก็จะใช้เทคนิคเหมือนกัน ผมบอกทนายอนันตชัยนะครับผมก็ไม่ธรรมดาผมก็ต่อกรกับศาลรัฐธรรมนูญผมก็ต่อกรกับปปชในระดับระดับอาจารย์ระดับศาสตราจารย์มาแล้ว